หี
ไม่ชอบเลย
อืม
เอาเสียงเต็มเต็มปอดเลยนะได้ข่าวว่าขายข้าวแกงอยู่หรือว่าป้า โอเคลูกพี่ใกล้ๆเลย
อ่ะ
แล้วก็จะเป็น เอาเงินมาดิแล้วก็จังหวะเขย่าเอาเงินมาดิ
เอาเงินมาดิ
แล้วก็หันไปคนแกงมาแดกด้วย
ไอ้แจ็คมัวหม้อเคยแกไปแดกด้วย ได้พี่
ปั๊บ แล้วก็ มึงก็เขย่าอย่างนั้นแหละพี่เขย่าไปเรื่อย
ไอ้รถเอาเด็กมาดิ ได้แล้วแม่
พี่แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงเด็กขึ้นมา ลุกขึ้นมา พูดใหม่หนึ่งสองสาม
ทำแม่มึงไม่ให้เงินมาดีๆแล้วก็
แล้วก็จะลูกมึงเจ็บแล้วก็พูดกับแม่ลูกมึงเจ็บตัวแน่
ลูกมึงเจ็บตัวแน่
มือนี้ก็แบบว่าพยายามล้วงกระเป๋าแล้วจะทิ้งได้ไหมแล้วพี่ก็อยากได้เงินไอ้เหี้ยเลยอะ จังหวะเราก็จะแบบอย่างนี้เลยให้คนจับแล้วก็เท แล้วก็ค่อยๆ dolly ออกได้ป่าวะมันจะแปลกไง
บอกไอ้เขาที่บอกแม่งนอนนี่เลย
เชื่อหน่อย
อืม หม้อลงมาเนาะ
สมมติว่าแกงปุ๊บน้ำไหลเต็มเลยใส่กระเป๋านู่นนี่นั่น
เออใช่ dolly ออก
dolly เอา ปึ๊บ
โอ้ หม้อครอบหัวเอาแล้วก็ตัดภาพเชิญลง
ก็จะอาจจะมีลมแล้วก็ตัดปึ๊บปึ๊บตัดภาพตัดไปพี่เพื่อ นั่นนี่แหละก็ ตอนนี้อารมณ์จากเศร้าๆแล้วก็เอาหม้อเขี่ยปึ๊บ
อันนี้หันกลับมา
เปล่งเปล่ง
โค้ดอัพหม้อตก
ทำมาลืมตาขึ้นมาด้วยแบบว่าเต็มด้วยน้ำแกง
อืม
ชุบปึ๊บ ปึ๊บ
เก็บโค้ดอัพ
พี่อย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งเด็กลงก่อนแล้วก็แบบไอ้ชิ้นเดียวทิ้งเด็กลงมาเลย
เฮียนี่มันเบียวอะไรวะพี่เลยพี่เอาไงพี่
ลมโคตรเร็ว ปึ๊บ แล้วหน้ามึงก็จะเป็นแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยเป็นห่วงกู
กวักมือจึ๊กจึ๊ก โอเค
ปึ๊บจัดการดิ
เฮ้ยรถจัดการดิ ได้เลยลูกพี่
โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
เฮ้ยมึงเบียวอะไรวะ
แล้วทีนี้
อันนี้หม้ออันนี้หม้อ
ใช่นี่หม้อ
เดิน
หยิบหม้อฟึบ
อันนี้นี่เลยนะ
ปุ๊บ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 
ปึ๊บแล้วก็ล้ม ล้มลงไปจบ ปึ๊บ แล้วก็เดินมา ปึ๊บพออันนี้ action อย่าเพิ่งนะปึ๊บตั้งหลักปึ๊บ cut พี่ถอย action ปึ๊บ
Action โอเค
cut 2 1 and action ไป
cut โอเค
action
Action cut action ล้มล้มล้มโอเคอันนี้ล้ม
แล้วก็จะโฟกัสคนที่ล้ม โอเค
โอเค
and action พอ
cut action
ปึ๊บต่อย แล้วก็พี่ก็จะกันต่อยมาต่อยปึ๊บปึ๊บแล้วดึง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  แล้วคนเข้าไป ต่อไปนี่มาเลย เดี๋ยวนะ cut ตรงนี้ปึ๊บ
เอา cut ไหม
cut
โอเค
and action ปึ๊บ ออกมา แล้วก็เตะใช่ไหมใช่เตะขึ้นมาปึ๊บ cut
โอเค
เตะค้างไว้ cut
เตะค้าง
cut action
action
ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ เลยจังหวะตบหน้าอยากให้มา action มาทางนู้นก่อนนะ1 2 3ไปปับปับปับแล้วก็เตะ
โอเค
3 2 1
3 ปีอ่ะ
3 ปีไหน
โอเค
โอเค action ก็ฟัน ปึ๊บ มาปั๊บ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  แล้วก็ ไปหนึ่งที
ครับเนาะ
ครับ โต๊ะเปล่าๆมีไก่อยู่นะครับ
โต๊ะเปล่าๆมีไก่อยู่
เชี่ยพลิกเข้ามาฟัน กับไก่ ทัดเลย3 2 1 action ไก่แขกตามมือ let's go แล้วก็ตบมาปึ้ง ขึ้น ปึ้ง
ปึ้ง
แล้วก็พี่ก็มอง
โอเค
action
อือ
ก็ล็อกแขนไว้ แล้วก็ดึง ล็อกแขนไว้ แต่พี่ก็ จะตีแน่ๆฝาก save หลังเลยนะ แล้วก็กระโดดสองขา ใช่ แล้วก็อยาก
ฉาก slow คอฟฟี่ถีบขาคู่ โอเค3 2 action ปุ๊บปุ๊บ slow
1 action ปึ้ง ปึ้ง ปึ๊บ แล้วก็ ปึ้ง ไป จังหวะเนี้ยโคตร3 2 1 action แล้วก็เจอ cut เลยขั้นวิ่งไปปึ๊บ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  แล้วก็ที
ถีบพลาดปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็มาใส่ปึ๊บ แล้วนี้ก็ฟาดมา ปึ๊บเกือบไป พี่เสยไปปึ๊บ แล้วก็พี่ก็ติด คนนี้ก็ไปฝั่งนู้นแล้วก็รับ cut เลย ปึ๊บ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  ปึ๊บ
นี่ก็หยิบไม้
แล้วก็ลุกฟาด ก็คือคอฟฟี่จะมีแขนกับขากันอยู่จังหวะนี้ ก็จะเป็นมุมอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม้ตีป๊อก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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเคตีเลยตีเลยตีเลย
ตีซ้ายขวาซ้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่นี้คอฟฟี่ปึ๊บแล้วคอฟฟี่ก็จะดันลง ปึ้งจังหวะดันลงมาเก็บคัดอีกคัดหนึ่งอยู่นี่เลย
สอง action
ปึ้ง
ปึ้ง แล้วก็ลุกลุก
แล้วก็มาเก็บ ปึ๊บปึ๊บคอฟฟี่ก็ถอยออกปั๊บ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  ปึ๊บต่อไปนี่เอาจริงละ ปึ๊บคอฟฟี่ตั้งอยู่นี่ ใช่แล้วก็จะเห็น อันนี้ก็จะเป็นรถแกงละ คัดเลย
ปึ้ง
คัด action ปึ๊บคอฟฟี่ปาดออกแล้วคนก็ถอยไปสักพักนึงคอฟฟี่ก็ชาร์จแล้วก็
ช็อตกว้าง ปึ๊บปึ๊บโอ้ยสวยงาม
แล้วคอฟฟี่ขึ้นมาเซอยู่แล้วก็ cut มา
เออ
แล้วก็มา cut จาก action
and action ปึ๊บ
แล้วก็พี่ก็เข้ามาพี่หมุน เกือบโดนแล้วพี่ก็ล้มลงไป ใช่ล้มลงไป
ล้มลงไปแล้วก็ล้มลงไป
ล้มลงไปปึ๊บ
โอเคงั้น cut ก่อน and action ลูกน้องมาพาลูกพี่ไป
พี่ ไป
โอเค
action กดถ่ายเลย
โอเค
cut เอาเลย
พ่อฮีโร่
cut action เดี๋ยวพี่ตาอีกนิดนึงเบาๆโอเค
and action
ไป โทษพี่โทษ แล้วก็จะไป
ครับ
กล้อง
action
and action ไปเลยคุณ
โอเค
แล้วก็สั่งลูกน้องมาจัดการเลย
รถไปดิ เบี้ยวอะไรวะน้อง
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเล่นยาวอยู่แล้วเอาใหม่โอเคตัดเรื่องเลย
อ๋อ
เพราะมันจะมีจังหวะที่พูดอยู่